นั่งตัวตรงตรงเอามือวางไว้บนตัก เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ตั้งใจฟังต้องรู้จักตั้งใจดูต้องรู้จักฟังคุณครู สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยเรื่อง หนูน้อยนักสืบค่ะ หนูน้อยนักสืบแปลว่าอะไรเอ๊ะนี่แหละเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องไปสืบค้นกันค่ะว่าเอ๊ะหนูน้อยนักสืบมันคืออะไรเพราะว่าในสัปดาห์นี้ครูป้อมจะพาเด็กๆไปสืบค้นในสิ่งที่เด็กๆยังไม่รู้ค่ะนะคะแต่ก่อนอื่นเลยในช่วงกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้ครูป้อมมีนิทาน จะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่อง กลิ่นอะไรอยู่ในป่า สัตว์เหล่านี้นะคะที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาจะไปเป็นนักสืบเหมือนกันค่ะเขาจะไปสืบค้นว่ากลิ่นอะไรที่มันเหม็นอยู่ในป่ามันรบกวนพวกเรามากเลยเด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง กลิ่นอะไร ในป่าใหญ่ ช้างหนึ่งตัว ได้กลิ่นเหม็น อุ๊ยเหม็นอะไรอ่ะ หมีสองตัว ก็ได้กลิ่นเหม็น อุ๊ยเหม็นอะไรเนี่ยตัวเอง แรดสามตัว ได้กลิ่นเหม็นจนตาลาย จระเข้สี่ตัวได้กลิ่นเหม็นจนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง เสือห้าตัวได้กลิ่นเหม็น เหม็นจนแสบตาจนน้ำตาไหล ช่วยด้วยช่วยด้วย แกะหกตัวเหม็นจนต้องเอาขนมาปิดจมูก พวกเรากินอะไรเนี่ยทำไมมันเหม็นจัง ลิงเจ็ดตัว ได้กลิ่นเหม็น เหม็นจนต้องเอาหางมาปิดจมูก
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหม็นจังเลย
เต่า8ตัวได้กลิ่นเหม็น เหม็นจนอยากจะเอาหัวเข้าไปอยู่ในกระดอง
โอ้ยพวกเราเหม็นจังเลยมันเหม็นอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเหม็นมากเลยนะเนี่ย
นก9ตัวได้กลิ่นเหม็น เหม็นจนแทบจะบินไม่ไหว
โอ้ยฉันไม่มีแรงแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเหม็นจังเลย
หนู10ตัวได้กลิ่นเหม็น เหม็นจนต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้ว
ปะพวกเราไปหากลิ่นกันดีกว่ามันเหม็นอะไรนักหนาเนี่ยไปเร็วเร็วเร็วถือน้ำกันดีกว่าไปหาต้นตอของกลิ่นเหม็นกัน
เมื่อเจ้าหนูทั้ง10ตัวได้เดินสำรวจบริเวณรอบๆป่า ก็เห็นเจ้าหมาป่ากำลังนอนสูบบุหรี่อย่างมีความสุข
อ๋อนี่เองต้นตอของความเหม็นไปเร็วเอาน้ำไปลดมันเลยไปเลยพวกเราช่วยกันช่วยกัน
สัตว์ทั้งหลายต่างมารุมว่า เจ้าหมาป่าที่มานอนสูบบุหรี่อยู่ตรงนี้
เจ้าหมาป่าพวกเจ้ากำลังจะทำให้พวกข้าเป็นมะเร็งนะเนี่ยเจ้ามาสูบบุหรี่ในป่าได้ยังไง รู้ไหมว่าบุหรี่มันมีโทษ ที่หลังอย่ามาสูบในนี้อีกนะไม่อย่างนั้นพวกเราจะไม่ให้เจ้าอยู่ที่นี่อีกต่อไป ไปเลยไป ไปสูบที่อื่น
หมาป่าจึงกล่าวคำขอโทษกับสัตว์ทั้งหลาย แล้วสัญญาว่าจะไม่สูบบุหรี่อีกต่อไป ผมขอโทษนะครับทุกคน
เด็กๆค่ะ ในที่สุดสัตว์ทั้งหลายเขาก็ได้ไปสำรวจแล้วว่ามันเป็นกลิ่นอะไรคะ เป็นกลิ่นควันบุหรี่ที่เจ้าหมาป่าสูบอยู่ในป่านี่เองนะคะ มีสัตว์ทั้งหลายเนี่ยค่ะเขาไม่ชอบกลิ่นแม้กระทั่งคนเด็กๆชอบกลิ่นบุหรี่ไหมคะ ไม่ชอบเลยครูป้อมก็ไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าควันของบุหรี่กลิ่นของบุหรี่หรือการสูบบุหรี่จะมีโทษทำให้เกิดโรคมะเร็งนะคะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนได้กลิ่นควันบุหรี่ให้นักเรียนอยู่ห่างๆนะคะ อย่าเข้าไปใกล้นะคะวันนี้นะคะ นิทานเรื่องกลิ่นอะไร ในป่าใหญ่ ตกลงเป็นกลิ่นอะไรคะเด็กๆ เป็นกลิ่นควันบุหรี่นี่เองนะคะ ดังนั้นเด็กๆคะเมื่อเรา อยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ เราว่าตักเตือนผู้ใหญ่ไม่ได้ เราต้องหนีห่างจากควันบุหรี่แล้วกินบุหรี่เอง นักเรียนต้องรู้จักรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์กับนิทานเรื่องกลิ่นอะไรในป่าใหญ่ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ